โอ้ยวันนี้วันหยุดอยู่ที่หาดสวนสนนี่เลยดูบรรยากาศ มาทริปนี้กับครอบครัวประมาณนี้เดี๋ยวมาดู หมวกเหรอ ประมาณนี้เลย วันหยุดที่หาดสวนสนจังหวัดระยองค่ะ น้าหวานนี่น้าหวานเลยค่ะ คนนี้
ทางนี้ค่ะกุ้งค่ะกุ้งย่างยั่วๆอยู่ทางนี้ค่ะ
ยังยั่ว
กุ้งย่างยั่วๆอยู่ทางนี้นะคะ
เย้
กุ้งกับคนใครยั่วกว่ากันจ๊ะ
เจ้ามือก็จะตลอดนะคะ
ไปเลือกอะไร
เจ้ามือก็จะยั่วตลอด นะคะจะเด้งตลอด
เออเลิ ศ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ จุกๆนะถ่ายก่อน ใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลย
มีกะละมังด้วย วีนี่กะละมังก็จะมีนี้มีกุ้งแต่วันนี้อาจจะไม่มีปู แล้วก็มีหมึก
เฮ้ยแบตหมดเหรอ
มีหมึก แล้วก็กุ้งนี้แหละ แล้วกำลังย่าง นี่แล้วก็กรกำลังทำ
อันนี้จะทำน่าจะทำเป็นเอาก็ย่างกุ้งแบบว่าใส่เนยหรือเปล่า
อะไรอ่ะ แป้ง เลยพ่อครัวแล้วก็เขาเจ้ามือคือนี่พ่อของเราเป็นเจ้ามือเราจะไปลองดูนะว่าเขามีเงินเท่าไหร่
เติมแป้งอยู่ ตาสลิดเติมแป้งอยู่
เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเขามีเงินเท่าไหร่นะคะ
แดดกันแดดกันแดด
เดี๋ยวเรา
กันแดด
มาดูในรถ
กันแดด
ว่าเขามีเงินเท่าไหร่
อันนี้คือการปล้นใช่ไหม
กันแดดกันแดด
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเขาจะมีเงินในเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู
ต้องขโมยของแม่แล้วขโมย
เฮ้ย
แล้วขโมยของแม่
เดี๋ยวเรามา inbox เรามา inbox กระเป๋าคุณไอวะเดี๋ยวมาทางนี้
อันนี้
กระเป๋าแม่
เดี๋ยวมาดูเลยนะ เดี๋ยวจะ inbox ให้ดูนะคะ ในกระเป๋า inbox ว่ามีเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นของอะไรนะ
Just พอ
อันนี้ของอะไรนะจัสปานะ แล้วก็มีส้มโอของฝาก จากระยอง
ส้มโอลูกใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าอีก
นี่ ส้มโอไม่ใช่ส้มเขียวหวานนะจ๊ะ ส้มโอไม่ใช่ส้มเขียวหวาน
ส้มโอไม่ใช่ส้มเขียวหวาน
แบบนี้
แต่หลายๆคนมองว่าเป็นส้มเขียวหวานมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันลูกใหญ่มาก
แล้วเอากระเป๋าไปเก็บ
โอเค
อ่ะล็อกแล้ว
ปิดคลิปละ ปิดคลิปเลย
ทางมึงก่อนก็ปิด
ไม่มึงก็บอกปิดคลิป
เอา
โง่หรือเปล่า โง่หรือเปล่า
โอ้ตายแล้วเจ๊ เจ๊ของพี่ทำไมอ่ะมันดู
นี่ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน
เอา โอเค ไป
<laughs> บ๊ายบาย
แล้ว
โอเค ปิดตรงไหนวะ
งงมาก ก็ปิดเลยข้างบน